많이 더울 거예요. 잘 먹겠습니다. 알겠습니다. 금방 갈게요. สวัสดีค่ะทุกคน 여러분 안녕하세요. 영인 잉이에요. 이번 영상에서는 한국어 미래형 을 거예요, 겠어요, 을게요 차이점 어떻게 다른지, 쓰는 법이 어떤지, 어떻게 쓰는지 같이 알아볼 거예요. 아, 지금 밖에 비가 많이 와서 비 소리 나올지 모르겠어요. ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะมาพูดถึงความแตกต่างและก็วิธีการใช้รูปอนาคตในภาษาเกาหลีนะคะ ซึ่งจะพูดถึง สาม แบบนี้ค่ะ 을 을 거예요, 겠어요, 을 을게요 ที่เราจะได้ใช้กันมากในชีวิตประจำวันนะคะ อาจจะบอกว่าตอนเนี้ยข้างนอกฝนตกหนักมาก อาจจะได้ยินเสียงฝนนะคะ ในตอนแรกที่เรียนภาษาเกาหลีเนี่ยก็คิดว่า เอ๊ะ การพูดจะจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นรูปอนาคต หรือว่าพูดในรูปอนาคตเนี่ย เราเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งได้ไหม ทำไมภาษาเกาหลีมีหลายแบบจังเลย เอ๊ะ จะ 거예요 หรือว่าจะเป็น 겠어요 หรือว่าจะเป็น 게요 เราเลือกเอาเองได้ไหม พอหลังจากที่ได้ลองใช้ได้ฟังคนเกาหลีพูดเยอะๆ ในหลายๆสถานการณ์ที่เขาพูดนะคะ แล้วก็ได้เรียนด้วยนะคะ ก็ได้รู้ว่าแต่ละวิธีการเนี่ยเขาก็ใช้ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันไปค่ะ โดยที่วันนี้จะสรุปออกมาแบบง่ายๆนะคะ หวังว่าจะช่วยให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายขึ้น แล้วก็ใช้งานกันได้จริงได้ดีขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับแบบแรกนะคะคำว่า 을 หรือใส่ริอึลในกรณีที่คำกริยาหรือคำคุณศัพท์ที่เราจะพูดเนี่ยไม่มีตัวสะกดนะคะ เราจะใส่ริอึลแทนใช่ไหมคะ แล้วตามด้วยกอเยโยตัวนี้นะคะ ตัวนี้สามารถเป็นคำกริยาหรือว่าเป็นคุณศัพท์ก็ได้นะคะ รูปนี้ลองคิดกันง่ายๆนะคะ ก็คือเราเหมือนกับเวลาที่เราต้องการจะตั้งใจจะบอกว่าเราตั้งใจหรือวางแผนเอาไว้ว่าจะทำอะไรนะคะ บอกแผนการ บอกความตั้งใจ หรือว่าการคาดการณ์ที่มั่นใจว่าจะเกิดสิ่งนั้นนะคะ อย่างเช่น A ถามว่า 점심 뭘 먹을까요? เย็นนี้ มื้อเย็นนี้จะทานอะไรดีคะ มื้อเย็นนี้จะทานอะไรดีครับ เราก็มีความตั้งใจอยู่แล้วว่าเราจะกินอะไรนะคะ เราก็เลยบอกไปว่า 나는 제육덮밥을 먹을 거예요. ฉันจะกินข้าวราดผัดเผ็ดหมูค่ะ ผมจะกินข้าวราดผัดเผ็ดหมูครับ ประมาณนี้ ประโยคนี้ก็สังเกตนะคะว่าเราตั้งใจ คือเราอะตั้งใจว่าเราจะกินสิ่งนี้นะคะ มันเป็นอนาคต และเราก็มีความตั้งใจ มีความคาดการไว้อย่างมั่นใจว่าเราจะกินนะคะ เราก็จะใช้รูปนี้ ส่วน 겠어요 นะคะ ในรูปนี้ถามว่าพูดได้ไหม พูดได้นะคะ แต่ว่ามีความมั่นใจหรือความตั้งใจที่น้อยกว่ารูป 거예요. 나는 제육덮밥을 먹겠어요. ฉันก็น่าจะกินข้าวราดผัดเผ็ดหมู ค่ะ เดี๋ยวจะมาพูดถึง 겠어요 เต็มๆกันอีกทีนะคะ อันนี้เอามาเปรียบเทียบให้ดูกันก่อน อีกประโยคนึงนะคะ ตัวอย่างความตั้งใจหรือการพูดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งเราค่อนข้างจะมั่นใจว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะคะ A บอกว่า 내일 날씨가 어떨 거예요? อากาศพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรคะ อากาศพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรครับ 비가 안 오고 많이 더울 거예요. 비가 안 오고 많이 더울 거예요. ประโยคนี้นะคะ จะจบด้วยคำคุณศัพท์ก็คือ 덥다 ตัวนี้ ที่แปลว่าร้อน เอาคำคุณศัพท์มาให้ดูด้วยนะคะ จะได้ทราบว่าเราสามารถเปลี่ยนกริยาเป็นจะทำอะไรก็ได้ หรือว่าเป็นคำคุณศัพท์ก็คือจะเกิดอะไรขึ้น มันจะร้อน ประโยคนี้ก็หมายถึงว่าฝนจะไม่ตก แต่เราละคำว่า 내일 พรุ่งนี้เอาไว้นะคะ ไม่ได้พูดอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า A พูดไปแล้วนะคะ เราก็แค่บอกว่าฝนจะไม่ตก และอากาศก็จะร้อนมาก ต่อมาค่ะ 겠어요 ตัวนี้นะคะ ก็สามารถนำคำกริยามาใส่ก็ได้ หรือคำคุณศัพท์มาใส่ก็ได้นะคะ อย่างเช่นประโยคเมื่อกี้ ฝนจะไม่ตกและจะร้อนมาก แต่เราไม่แน่ใจ เราพูดเหมือนว่าเราคาดการไว้ว่ามันคงจะเป็นอย่างนั้น 비가 많이 안 오고 많이 덥겠어요 ก็คือฝนน่าจะไม่ตก และอากาศก็น่าจะร้อนมากทีเดียว เพราะฉะนั้นรูป 겠어요 ก็คือจะ ดูเหมือนจะ แล้วก็ยังสามารถใช้เป็นรูปจะที่เป็นคำสุภาพที่สร้างประโยคนั้นให้เป็นรูปสุภาพพูดกับผู้ใหญ่ได้อีกด้วยนะคะ ลองมาดูหลายๆประโยคที่มี 겠어요 หรือ 겠습니다 ก็คือรูปสุภาพสูงสุดเอาไว้ใช้กับผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ คำที่หลายๆคนก็น่าจะได้ยินบ่อยๆนะคะ เช่นคำว่า 잘 먹겠습니다 อันนี้ก็คือจะพูดก่อนที่เราจะเริ่มรับประทานอาหาร เวลาที่เราอยู่กับผู้ใหญ่หลายๆท่านนั่นเองใช่ไหมคะ 잘 먹겠습니다 หรือ 잘 다녀오겠습니다 잘 다녀오겠습니다 จะไปแล้วนะคะ แล้วก็จะกลับมาด้วยค่ะ ใช้เมื่อเวลาที่เรากำลังจะออกจากห้อง หรือกำลังจะออกจากบ้านนะคะ บอกผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านนะคะ ว่าเรากำลังจะไปแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมานะ อีกหนึ่งคำนะคะ ที่ใช้บ่อยๆมากๆ เวลาที่เราได้รับคำสั่งมาแล้ว เราจะบอกเขาว่า รับทราบค่ะ รับทราบครับ รับทราบค่ะ รับทราบครับ 알겠습니다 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 คำนี้ถ้าแปลตรงๆตัวนะคะ ก็คือ จะรู้ 알 ตะ ตัดทา ใส่ 겠습니다 จะรู้แบบนี้ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วคำนี้แปลว่า รับทราบ เรารับรู้แล้ว เป็นรูปอดีตซะด้วยซ้ำไปนะคะ แต่ว่าใช้เป็นรูป 겠습니다 ตัวนี้นะคะ ซึ่งสามารถใช้เป็น 알겠어요 หรือ 알겠어 เมื่อพูดกับเพื่อนหรือคนสนิทกันแบบนี้ก็ได้ค่ะ 알겠어 อืม รู้แล้ว เข้าใจแล้ว ลองมาดูประโยคตัวอย่างอื่นๆนะคะ 과일 잘 먹겠습니다 จะรับประทานผลไม้ให้อร่อย จะรับประทานผลไม้นี้ให้อย่างเยอะๆเลย 과일 잘 먹겠습니다 학교 다녀오겠습니다 จะไปโรงเรียนและกลับมาค่ะ จะไปโรงเรียนแล้วนะคะ และเดี๋ยวจะกลับมาครับ จะไปโรงเรียนและเดี๋ยวจะกลับมาครับ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยเราก็อาจจะงงๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าคนไทยเราไม่ค่อยพูดเนาะ เราก็แค่ทักทายโดยการสวัสดีค่ะ แล้วเราก็ไปใช่ไหมคะ แต่ว่าภาษาเกาหลี คนเกาหลีนะคะ ก็มีคำที่เอาไว้ใช้เวลาเข้าบ้าน เวลาออกบ้าน หรือว่าเวลาจะเริ่มรับประทานอาหารแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ อาจจะเป็นการสัญญาก็ได้นะคะ ว่าเราจะไม่ดื่มเหล้าแล้ว ต่อไปนี้ตั้งแต่บัดนี้ไป ตอนเนี้ย คราวเนี้ย เราจะไม่ดื่มเหล้าแล้วนะ 이제 술을 마시지 않겠습니다. 이제 술을 마시지 않겠습니다. คราวนี้จะไม่ดื่มเหล้าแล้วครับ 와, 맛있겠어요. 와, 맛있겠다. 와, 맛있겠어요. ว้าว มันน่าอร่อยจังเลยค่ะ 이 영화가 재미있겠어요. หนังเรื่องนี้น่าจะสนุกค่ะ หนังเรื่องนี้น่าจะสนุกครับ หรือเพื่อนเรานะคะบอกว่า 내일 쉬는 날이에요 เป็นประโยคบอกเล่านะคะว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดพักผ่อนค่ะ พรุ่งนี้เป็นวันพักผ่อนครับ เราก็แสดงความว่าโอ้ยดีจังเลยอ่ะ หยุด มันน่าจะดีสำหรับเขามากเลยใช่ไหมคะ พอเขาได้พัก แล้วเราก็อยากจะพักบ้างนะคะ 와, 좋겠어요. 저도 쉬고 싶어요. 와, 좋겠어요. 저도 쉬고 싶어요. หรือคุณครูในห้องเรียนค่ะบอกว่า 여러분, 오늘의 태국어 수업 잘 알겠어요? ทุกคนวิชาภาษาไทยในวันนี้เข้าใจดีหมดแล้วใช่ไหมคะ รู้เรื่องไหมคะ นักเรียนก็บอกว่า ไม่รู้เลย ไม่อะค่ะ ไม่รู้เลย ไม่รู้เรื่องเลย 아니요, 모르겠어요. 아니요, 모르겠어요. หรือเราจะบอกว่าเมื่อวานนี้นะคะ มีสิ่งที่ต้องทำ มีเรื่องที่ต้องทำ มีงานที่ต้องทำเยอะค่ะ ทำให้เราไม่ได้นอนเลย 어제 할 일이 너무 많아서 잠을 못 잤어요. เพื่อนที่ฟังก็เลยบอกว่า อ๋อ จริงเหรอคะ คงจะเหนื่อยแย่เลยนะคะ 아, 그래요? 피곤하겠어요. 아, 그래요? 피곤하겠어요. ค่ะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับ 거예요 กับ 겠어요 ใช่ไหมคะ สำหรับ 을 거예요 นะคะ ก็คือเราวางแผนว่าเราจะทำอะไร หรือว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งจะเกิดขึ้น โดยที่เราค่อนข้างจะมั่นใจว่ามันจะเกิดขึ้น เราก็เล่าไปบอกเขาไป ส่วน 겠어요 ตัวนี้มีความไม่แน่ใจนะคะ ความมั่นใจที่จะเกิดขึ้นน้อยกว่ารูป 거예요 หรือว่าใช้เป็นรูปประโยคสุภาพ เวลาที่เราขออนุญาตใครจะทำอะไร หรือเราบอกว่าเราจะทำสิ่งนั้นนะคะ กับผู้ใหญ่เราก็ใช้รูป 겠어요 เพื่อเป็นการรับปากหรือบอกให้รู้ว่าเราจะทำสิ่งนั้น ต่อมาในแบบสุดท้ายค่ะ จะใช้กับคำกริยาอยู่เสมอเลยนะคะ ประโยคนี้เป็นจะที่เหมือนกับต้องการจะบอกว่าเราสัญญาที่เราจะทำอย่างนั้น และผู้ฟังหรือฝ่ายตรงข้ามที่เรากำลังพูดด้วยนั้น เขามีผลกระทบด้วยกับสิ่งที่เรากำลังจะทำค่ะ คือผลลัพธ์ของสิ่งที่เราจะทำสัมพันธ์กับผู้ฟังค่ะ ส่วนใหญ่จะใช้บอกแผนการเป็นลักษณะของคำมั่นสัญญานะคะ เช่น A บอกว่า 준이 언제 올 거예요? จุนก็บอกว่า 일 끝나면 바로 갈게요. 일 다 끝나면 바로 갈게요. คนที่ตอบประโยคนี้ก็คือจุนเองนะคะ บอกว่าเสร็จงานแล้วจะรีบไปทันทีเลยค่ะ เป็นคำมั่นสัญญาที่บอกกับ A ไว้เลยค่ะ 금방 갈게요 จะไปให้เร็วที่สุด จะไปอย่างเร็วเลยค่ะ จะไปในทันทีโดยที่ใช้เวลานิดเดียว 금방 หรืออีกหนึ่งประโยคค่ะ A บอกว่าอ๋อหมกบัลละโอ้ยคอแห้งจัง B ก็เลยรีบเสนอตัวเองค่ะ จะทำสิ่งนี้ให้ก็คือจะไปซื้อน้ำให้ A ค่ะ เพราะ A บอกว่าคอแห้งมาก B ก็เลยเสนอเลยค่ะว่าจะไปซื้อน้ำให้ 물 사올게 물 사줄게 จะซื้อน้ำให้นะ การใช้ประโยคริอึหรืออึเกโยตัวนี้นะคะ นอกจากว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยจะสัมพันธ์กับผู้ฟังแล้ว มันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจที่เราจะทำ แล้วก็เหมือนกับว่าเราต้องการจะบอกผู้ฟังว่ามันโอเคไหมสำหรับเขานะคะ อย่างเช่นเรากำลังคุยกับอีกคนนึงอยู่ แต่ว่าตอนนี้เราจะต้องปลีกตัวออกไปแล้วนะคะ เราก็อาจจะต้องบอกเหตุผล แล้วก็เราก็บอกว่าเราจะไปแล้วนะ เขาโอเคใช่ไหมที่เราจะไปแบบนั้นนะคะ แต่ว่าเราก็จะไปแหละ ถึงเขาจะไม่โอเคนะคะ เราจะพูดว่า 갈게 나 이제 집에 갈게 หรือเวลาจะบอกลากันนะคะ 갈게 ไปละ ไปแล้วนะ เราไปละ เธอก็ไปนะ แบบนี้นะคะ เราจะไม่ใช้ 가겠어 แบบนี้ก็อาจจะทำให้ดูแปลกๆนิดนึงนะคะ หรือว่า 갈 거예요 เป็นแผนว่าเราจะไป อาจจะยังไม่ได้ไปตอนนี้ อะไรแบบนี้นะคะ ส่วน 가겠어 อันนี้คือเหมือนไม่มั่นใจนะคะ ก็คือถ้าเราจะไปเรามั่นใจแล้วว่าเราจะไปแล้วมันก็มีผลกับเขาด้วย เพราะว่าถ้าเราไปแล้วก็ไม่มีใครอยู่กับเขาใช่ไหมคะ อะไรแบบนี้เราก็ต้องบอกว่า 갈게 นะ 갈게 ฉันไปแล้วนะ เธอโอเคนะ เธออยู่ตรงนี้นะ หรือเธอก็ไปเหมือนกันนะ อะไรแบบนี้นะคะ ประโยคที่เราพูดนั้นมันมีความสัมพันธ์กันทำให้สถานะของเขาเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้นะคะ ก็จะใช้ริอืหรืออืเกโยเอาละค่ะ ประโยคตัวอย่างที่นำมาในวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็หวังว่าจะช่วยทุกคนได้ไม่มากก็น้อยนะคะ และถ้าสงสัยอะไรยังไง ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนี้เพื่อพูดคุยกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บาย 안녕.
영상 끌게요.